สวัสดีครับ อยู่ช่องว่ากาปอนาคิงครับอยู่เคเกม แหม <coughs> คลิปเกมแม่ที่เป็นเกมที่ดีที่สุดแล้วแต่ว่าคิดผมถึงชื่อแล้ว เกมนี้เขาประมาณว่า ถ้าเกิดผู้เล่นเรา คือเคยถูกนักล่าไล่มาก่อน ถ้าเราเป็นนักล่าขึ้นมา มันจะเป็นยังไง มาเลยเถอะ ไอเกมนี้ผมเล่นในมือถือนะเว้ยเพราะว่าเล่นในคอมก็ ไอเกมนี้โหลดฟรี ฟรีไม่ก็บ้าแล้ว ถ้าจะเล่นแบบเกมแบบเล่นแบบจบเกมจริงอ่ะ คุณก็เสียอันอยู่นะเฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ย่า <laughs> ฉันแค่ฉันชื่อว่าก้อนแดงเส้นเลือดหมา ฉันกลายพันธุ์มาจากเส้นเลือดหมาฉัน นี่ <laughs> ไปล่าดีกว่า ที่ว่ามันเล่นง่ายไอ้ผลเกมผมเล่นมันใช้เวลาไปผมเล่นไปประมาณ10 ครั้งแล้วเว้ยใช่ <coughs> อุ้ยเสียงสะเอือน นี่เขาจะสอนว่าให้เราทำอย่างนี้ก็นี่นะมันง่ายได้มันถือมันเล่นง่ายนิดนึงนะ ในคอมก็มันก็ดีกว่าได้เกมจบเกมเลย ใช่มันก็เสียอันหน่อยนะนิดนึง <laughs> ลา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 เฮ้ยยังไงดีว่าจิมมี่เขาบอกให้ฉันว่าไปทำงานโน่นไอ้พอดีฉันปวดขี้ว่ะ พอดีเลยนะปวดขี้ปวดขี้ไปเลย เอ้ยเสียงบ้าแล้ววะเนี่ย เสียงอะไรวะเออจะกลัวนะ อี โจน้ำมันเถอะ ตายขาที่ผมไม่กินเนื้อนะเว้ยเพราะนี่ถ้าไม่กินเนื้อไม่ความสนุกนั่นเลยนะ ผมก็ว่ากินนี่ผมว่าเพราะนั่นเพราะนั่นมันสอง เมื่อกี้ผมก็ว่าผมจะทำมันมาสอน วันนี้สอนว่าเพราะว่าผมจะ มันจะถ่ายคลิปมาใช้เวลาแค่ ไม่ถึง10 นาทีเว้ยประมาณ5 นาทีก็พอแล้ว นี่ความสนุกของมันก็คือละ ค่อยๆเปิดอย่าให้มันเห็น เราควรจะได้กับเหยื่อให้มันสนุก ไอ้เอาไงดีว่า นี่วันนี้หัวหน้าฉันอัดในฉันออกด้วยนะ แกไม่รู้นี่เนาะว่า เอ้ย อ้าย ทำไมกินนะค่อยกินอันนี้ก็ได้ เออแล้วก็กินได้เลย เดี๋ยวนี้คือเด็ดเขินนะ อุ้ยหายยังไงกระดูกสันหลังไอ้เหี้ย กระดูกสันหลังคอเลยว่ะไอ้ก็กินดิเงาเงาเงานี่แหละความสนุกของนักล่าเนี่ยมันถึงขนาดไหนวะ โอ๊ย โอ้โห เงายำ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  จะเป็นห้าแล้วดีมากเลย กระหายเหลือเกิน เออ เจ้า อะไรจะไม่โอ้โหคราบเลือดแล้วเส้นสีเขียวโอ้มันน่าจะเป็นแบบ วุ้นมาใส่สีแดงมันมาขาดออกมาไหมน่าจะเป็น ขี้หรือเปล่าหรือเป็นอ๋อย่อยมันคือย่อยอาหารคือคนมันจะมี กระเพาะมันจะมีการย่อยอาหารเว้ยสีเขียวเว้ย เจอแล้วในบาเทอร์บิดามารดาของข้าข้าขอสนใจนั้นนะครับ ไก่พันธุ์ ฟื้นแล้วจ้า อันเนี้ยนี่คือการเซฟแล้ว โอเคมาไม่ออกเลย แล้วผมว่าผมน่าจะทำ EP 2มั้งเพราะว่า EP 2น่าจะคือ EP ท้ายแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อ OM อะไรผมได้เล่นแบบนี้ผมว่าผลใจแล้วที่เล่นเกมที่น่ากลัวเนี่ย โอเคท่านี้แหละสุดแล้วมีอะไร คือผมไม่จะว่าไอ้สีแดงนี่มันคืออะไรกันแน่เส้นเลือดหมาหรือเส้นเลือดคน มันไม่ใช่เอเลี่ยนนอยอยู่ เอ้ยเอาไปดิ เฮ้ยลังคาญไว้เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยคนนี้หิวข้าวเนี่ย เฮ้ย ผมเป็นอะไรวะดิ อ๋อที่เดิมที่เดิม ไฟไม่ชอบไฟ ไม่ชอบไฟวะไม่ชอบไฟ ไม่ชอบไฟ นี่นะเบื่อไฟเว้ยไฟหัวโมโหเว้ยไม่ได้กินเลย ไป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  นี่ไปไว้นี่ไปด้วย นี่นะ ชอบจริงโคตรผิว ที่ฝันแล้วไปเลยมีบาเทอร์ช่วยด้วย ไก่ล่าง <laughs> สาวสมบัติ ที่ไหนวะเนี่ย เกม แสงแดด เออ ฉันจะบอก <laughs> ไม่นะ อุ๊ย นั่นใคร อ๋อ ไอ้พวกมันถือปืน ฉันเกลียดพวกถือปืนมาก แล้วคาราอยู่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน ฉันไม่ล่าแก ไม่ก็กลัวไปว่าฉันจะฆ่าแกอยู่นี่ คลิปนี้ผมขอพอก่อนนะ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะเกินแล้วนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมขอลาก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยอีกอาร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ